สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผม พามาชมกระแสโลหะหลวงพ่อเงิน จอบเล็กนะครับผม นี่นะครับผม เป็นกระแสโลหะที่ขยายด้วยกล้องพัน เอ็กซ์ นะครับผม ตอนนี้ก็ ขยายแบบใกล้สุดๆนะครับผม นี่ครับ เส้นมุ้งนะครับผม เส้นมุ้งเส้นพะเยง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม พระองค์นี้ผมซื้อมาศึกษานะครับ ศึกษาแล้วว่าเจอแล้วว่า <laughs> ผมชอบเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อเนื้อแบบนี้ผมดูว่าเก่านะครับเก่ายังไงหนึ่ง หลุมพวกนี้คือหลุมผุ หลุมผุของโลหะนะครับผม โลหะที่มีการผสมช่วงนั้นอาจจะเป็นพวก เหล็กพวกที่สนิมกัดได้ง่ายแล้วมันผุนะครับผมมีอาจจะมีมาเยอะแต่ก็มีเป็น มีเป็นเขาเรียกเป็นของขลังเอามาผสมด้วย เนี่ยครับอาจจะเป็นพวกทัพพีช้อนอะไรประมาณนี้ที่เขาใส่ นะครับต้องมีนะครับพวกทัพพีหักพวกช้อน คือสี่ห้าอันต่อ ผมก็ไม่แน่ใจแต่นี่คือ คืออ่าหลุมหลุมนี้จะตื้นตื้นตื้นทุกจุดนะครับที่เป็นพระเก่าๆเขาเรียกว่าหลุมตื้น ตื้นเพราะอายุอายุเยอะก็คือ การทับถมเป็นชั้นๆทับถมไปทับถมมานะครับผม ก็ทำให้ตื้นอ่าเนี่ยคือพวกคราบสนิม มันก็ เริ่มสูงสูงสูงกว่าเนื้อพระนะครับถ้าดูแล้ว นี่คือสำหรับผมเป็นพระเก่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าเป็นพระเก่าเส้นมุงเส้นอะไรเนี่ย องค์นี้ผมซื้อมาศึกษานะครับเจอพอเจอแล้วก็ ทำให้เป็นวิทยาทานสำหรับ ผู้ที่ศึกษาพันเอก อันนี้พวกสนิมหยกสนิมเขียวสนิมขาวสนิมแป้งสนิมแดงสนิมหมาก ก็มีหมดนะครับผมก็ ให้ไปศึกษา เอาเองเพิ่มเติมนะครับคือท่านไหนที่รู้แล้วก็โชคดีไป เดี๋ยวหาจุดจุดที่ สวยๆอีกทีให้ ได้ชมกันครับ นี่ครับ มันขยายมากก็เลยโดนนิดโดนหน่อยมันก็เหมือนจะเคลื่อนนะครับ เนี่ยครับ ปรับนิดนึง ชัดเจนแล้วครับนี่ครับก็คือ อ่าการเรียงตัวของโลหะในการหล่อสมัยนั้น ก็คือเรียงจะเป็นแบบเส้นๆเส้นๆนะครับพระใหม่เนี่ยจะจะเต็งตึงนะครับผมจะไม่ใช่แบบนี้เพราะผมเอามาเทียบเคียงก็สิบองค์ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรือมากกว่า เนี่ยครับ สนิมที่ขึ้นคราบ เกิดจากการใช้งานก็จะขึ้นกลบแบบแบบนี้นะครับ นี่คือเนื้อของหลวงพ่อเงินในยุคนั้นเลยนะครับผม นี่ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันต้องโฟกัสนะครับ ไม่งั้นดูไม่ชัด มันต้องขยาย นี่ครับ ก็จะมีทุกจุดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือด้านหลังของพระนะครับผม ด้านหลังของพระ นี่ครับ ด้านหลังของพระเส้นมุ้งก็มีหมดนะครับ กับพระองค์นี้พระองค์นี้เดี๋ยวค่อยขยายให้ดู ใหญ่ๆอีกทีตอนนี้ดูเนื้อไปก่อนเนี่ยครับเส้นนี้พวกนี้โดนสนิมกลบจนตื้นหมดแล้วครับผม กัดกร่อนไม่มีความคมไม่มีอะไรนะครับถ้าพระโลหะถ้ามีความคมของรอยตะไบรอยอะไรให้พึงสังวรไว้เลยครับ ใหม่ครับผม นี่ครับ นี่เห็นได้ชัดเลยครับผม สนิมเท่ากันหมด เพราะ โดนทับถมนะครับผมจะตื้นมากๆครับผม โลหะก็จะเรียงตัวเป็นระเบียบมากครับเหมือน การจัดแถวเป็น กระบวนการณยุคนั้นช่างฝีมือสมัยนั้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้าองค์พระบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู พลิกให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หน้าองค์พระแป๊บหนึ่งนะครับ โฟกัสก่อนครับ นี่ นี่ครับ เป็นเส้นเส้นเส้นนะครับนี่คือด้าน หน้าองค์พระนะครับ สังเกตได้ครับเนี่ยเส้นเส้นเส้นมุ้ง นี้ นี่ครับผม เส้นมุ้งชัดเจนนะครับผม นี่เขาเรียกเส้นมุ้งตามตำรานะครับ แต่ พอดูองค์จริงบางท่านก็บอกอาจผิดพิมพ์แต่ผม พระหล่อผมไม่เน้นพิมพ์นะครับผมเน้นที่ กระแสโลหะนะครับ นี่ครับ กระแสโลหะด้านหน้าขององค์พระ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับผมก็ ใครมีพันเอ็กก็จะได้เปรียบนะครับถ้ามีพระหล่อเก่าๆที่ไม่แน่ใจก็ เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งไปขายให้ซื้อกล้องพันเอ็กมาส่องแล้วค่อยขาย <laughs> ประมาณนี้ครับผม เพราะเพราะเราเก็บข้อมูลแล้ว ชอบก็ขายไม่ชอบก็ ไอ้ชอบก็เก็บไม่ชอบก็ขายประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูองค์เต็มๆกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมกำลังจะปรับกล้องนิดนึงครับผมเพื่อที่จะให้เห็นชัดๆ ให้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันครับแบบก็ดูให้เป็นแนวทางครับไม่ต้องสะสมตามก็ได้ครับ ก็ เราสามารถตัดสินใจเองได้ โอเคนะครับนี่ องค์พระ จะดูหน้าตากันก่อน ดูตรงหน้าครับผม นี่นะครับผม หน้าท่านนะครับและมีการใช้อาจจะสึกบ้าง นี่ครับเป็นพระที่ถอดพิมพ์นะครับเพราะว่าการสร้างหลวงพ่อเงินนั้นสร้างหลายวาระมากครับผม หลวงพ่อเงินสำหรับองค์นี้ ที่ผมว่าเก่าก็คือ อขอบตามนี้นะครับทั้งองค์นะครับจะไม่ชิดถ้าชิด ให้วางเลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับอันนี้อาจจะเป็นเนื้อเกินธรรมชาติดู ความเต็มความอวบความอิ่มเนี่ย องค์นี้ดูอิ่มดูเหมือน สมบูรณ์มากครับผมก็จะมี โลหะที่เกินบ้างอะไรบ้าง อ่านี่สังเกตได้ครับจะมีร่องรอย ของนี้ขอบจะไม่ชิดนะครับผมนี่ทั้งองค์นะครับตรงนี้ตรงนี้อาจจะมีชิดนิดนึงครับผม ก็อาจจะเป็นไม่รู้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำกับเขาเราเราไม่รู้แต่หลักๆก็คือจะห่าง จะห่างนะครับผมจะห่าง นี่ปุ๊บ เส้นมัดอ่ามัดของจีวรก็จะสวย เต็มอิ่มนะครับ อันนี้จอบจอบเล็กหลวงพ่อเงินปุ๊บ ดูข้างหลังครับดูข้างหลัง ดูข้างหลังอ่าผมมีทีเด็ด ทีเด็ดครับผม นี่อ่า ผมก็เห็นตัวนี้ผมก็เลยเช่ามาในราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิด นี่คือหน้าตาครับผม พอดีผมเอาไปใส่สนิมลึกขึ้นครับใส่อาบน้ำด้วย นี่คือหน้าเอ้ยคือลูกตาของหน้าลิงครับ ถ้าผมล้างอาจจะสวยกว่านี้จะเห็นชัดเดี๋ยวผมได้ล้างนี่คือจมูก จมูกนี่คือปากครับ ปากแล้วมาขนอันนี้คือขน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 ที่ผมจินตนาการเอานะครับผม ก็คือมีการตกแต่งไว้กับ พระหลวงพ่อเงินด้วยครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูตรงปากปลิงบ้างครับ ปากปลิงก็ ถือว่าโอเคนะครับ ปากลิง นี่ดูฐาน ก็แถวนี้อาจจะมีการตกแต่งนะครับ แต่ก็ยังดูไม่ยังไม่ได้ดูแน่ชัดนี่ครับ รอยนี้รอยพวกตะไบหรืออะไรเครื่องมือมันจะสนิมมันจะกลบ มันจะไม่คมครับผม อ่า นี่คือ นี่คืออะไร นี่คือช่อครับผม จะเป็นรอยตัดของช่อ อืม เดี๋ยวให้มาดูอีกทีครับ ค่อนข้างที่จะส่องยากนิดนึงครับ ปรับ ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่คือรอยตัดของช่อตรงนี้นะครับ ช่อรอ นี่คือรอยตัดนะครับ นี่